โอเคผมมาเล่นกันดีกว่า เหมือนเดิมนะคะที่ไปคุยกันในเกมนะแต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันมันจะเชี่ยจริงๆโยโย่ เอา ไม่มีตัวอะไรเลยแต่แกว่ามันอยู่ตรงนี้แน่เลย ผมจะได้งานนะเอาไม่ใช่ ไม่ได้ว่าผมก็เซมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ถูก เขียวฟักทองส้มแอปเปิลเฮ้ถูกแล้ว แล้วก็สีน้ำยา ง่ายๆครับ <laughs> หรือไม่กูก็แค่เอาอันนี้ขึ้นมาครับ เอามันขึ้นมาแล้วก็สีเข้าไป แล้วมันก็กลายเป็นสีดำแค่นี้แหละครับมันก็ได้มันก็รู้ มันก็เพิ่งเลือกคุณไม่ตับกัน ถ้าคุณกำลังสีน้ำอยู่นั่นเองแล้วก็เจอน้ำยาแล้วก็ เป็นสีแต่ทันที กลายเป็นสีดำละ โอเคคนที่หนึ่ง คนที่สอง ถ่ายคลิปขึ้น คนที่สามปิ้ว คนที่สี่ จุ๊บนี่ all I do to you more say you wanna ชี้ตั้งนานเพิ่งได้ มาได้ทีโถ่ อย่างนั้นเราไปเล่นเกมอันนี้กันไหมอ่ะเพื่อนอะไรอ่ะ ไม่ออปปี้ไงเพื่อน เราเข้ามาด้วยกันกันอุ้ย ดึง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 เอาโซ่เจอเลขเลย บังรอดชีวิตแฮะ ดูซิว่าใครกันรอชื่อ เบอร์ โอเคฟี่วัตเต็กมาแล้ว บง คนที่เทก็กล้อง PVP กับคนที่ชนะ เรียกว่า บง ฝักทองหัน อุ้ยถีบไปไม่ได้ทั้งตัว ที่มันมาพอดีมันก็เลยกระดิกหน้าอย่างขาเลยสูง แต่แค่3ต่อ1มันก็ไหว1ต่อ3มันก็ไหวเหรอ ฮะ ก็โอ้นี่ไปเลยละกันฮะอะไร ไม่เอาเหรอ เอาตัวเองไปแล้วกันนะ ไปกอภูเขาเลยแฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอย่าเฮ้ย จากการมอนไม่เกี่ยวด้วย คุณครูแดดดี้อ่ะดูซิว่าครูนายจะทำยังไง เพื่อน ทำไงดีอย่ามากับเป็นฟองกัดทองเลยโอ้ยด้วยเราไม่ได้มือ โอ้ไม่นะต้องส่งน้องๆแน่ๆเขาหัวน้องเราโอ้ แล้วก็จะก้อนไม่ได้ตู้หาย3หายไป3แค่นี้เองเหรอ มันกากานี่นะไปจัดการลูกน้องอุ้ย มันก็มีใครเป็นเลือดสัตว์เลย เพื่อน คุณพี่ครับจัดการหน่อย บง แต่ก็ไม่เก่งด้านการปล่อยว่าก่อยว่าการปักทองมากกว่า ฟักทองที่กำลังโดนติดอยู่เนี่ยก็ได้ชี้นะมันกันที่กัน ก็ใช้พลังในการโจมตีด้วยนะครับเพราะว่าตอนแรกมันติดไงมันก็เลยได้ใช้ มาตัวเอ็มทีหลายตัวเลย ตัวที่เหลือมันก็ได้มาตามมาเลยนะแต่ว่ามันก็ไม่รอดนะนี่คือสภาพ ข้ามโค้งครับโดนเกี้ยงเลย เพราะคนนี้มันก็ยังไม่โง่นะมันบอกได้เลยว่ามันก็โคใจเต็มทีมันก็เลยได้จัดการ ก็ได้ใช้วิธีว่ามันนะมันก็ได้เจอกับเสื้อไอ้เขียวจริงแต่ว่ามันก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้นะ มันสามารถเสกขึ้นมาได้อีกเหรอเจ๊ก็ไปรู้ไงแล้วไอ้เจ้าเขียวไม่เคยใช้เวลานี้มานานแล้ว โอ้โห งั้นพังนี้ก่อน หาย ฉันไปดูประกอบตูม จัดการดีสิเพื่อน แต่มันคิดว่าน่าจะมีมากกว่าพวกเราอีกนะ เพราะเจ้าเขียวเนี่ยถ้าเกิดมาจริงๆก็มี แต่ไอ้เจ้านี่เพื่อนมันตายไปหมดแล้วไง ก็จริงด้วย อย่าดึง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  โอ้ยไปจัดการมันสิลูกสมุน เอาฆ่าตัวตายกันหมดแล้วส่งมันยังเหลืออีกหลายตัว ไอ้เบิกด้วยเจ้าเบิกด้วยฉันจัดการเองเรื่องนี้อย่าพลังราชสีมา ได้3ตัว ไม่ใช่ดีตัวเดียวนี่นะ ญาติ แค่ตัวเดียวเหรอ เถอะไอตัวนี้มันกากจังนะหลังจากนี้ก็จัดการดีแล้วกันขอรอทีมผู้ชมบุรีคำหยาบ เรื่องนี้จะจัดการเองได้เจ้าส้มระวังด้วยนะมันมีเยอะเชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ จริงๆไม่ก็เก่งมากเลยนะแค่ครั้งเดียว มีคำโจมตีใครสู้มันด้วยนะ ก็มีมากพอที่มันจะจัดการได้นะเพราะว่า กระตกทับอีก นี่แหละครับเลือดมัน เดี๋ยวนะมันก็เลยบอกว่ารีบวิ่งแล้วมันก็ได้ไปตู้มหาย ตัวที่มันเกิดมันก็ตายหมดเลยนะเพราะสีมือเจ้าส้มคนเดียวฮะได้ไง ส้มมันมีพลังที่เยอะกว่าคนอื่นนะทำให้มัน กอง มันเรียกว่าอะไรบางที มันก็ได้เกินมากับเต็มเลยนะผมจะรู้ว่าแต่ละตัวมันเกิดแตกต่างกันมาก อาวุธฟักทอง ก็เฝ้าเจ้าโครงด้วยนะมันก็เลยจัดการมันหมดเลย แต่ตะกี้เจ้าตามตัวแต่มันก็ได้พังไปโอ้ย นี่มันมีตัวเยอะกว่านะตัวส้มไอ้เกี้ยวที่ว่ามันจะจัดการ PVP กับไอ้เจ้า ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็สามารถ PVP ได้อยู่เดือนเหมือนกันแต่ว่าก็หล่นหายไป ขึ้นมา แต่จริงๆก็ไม่มีเลือดสิ แล้วก็โจมตีอย่างความเร็วสูงนะครับผม <coughs> เปิดไม่ได้แจ้งใจใครแล้วก็โจมตีคุณผู้ชม ดูดีสิ บง ตัวดีโหดมากเลย เจ้าเขียวอยู่ดิอุ้ย นี่ไม่ใช่ตัวจริงของข้าข้าอยู่ที่อื่นทีนี้มันก็ได้เสกตัวอื่นขึ้นมาเยอะอีก เยอะเป็นเยอะก็โคตรอ่ะ เยอะก็โคตรจริงๆอ่ะมันเยอะกว่าหัวอื่น อันนั้นนะคะแต่ว่าเจ้าส้มเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วนะ ผามก็เลยจิ้วหายเกลี้ยงค่ะแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ ที่มันเกินทีละตัวแต่ว่ามันก็ เหมือนเกินมาล้านตัวดูดิ ดูความจริงๆสิครับตัวนั้นนะครับ ก็ได้พังไปเสียแล้วนะทำให้แต่ละตัวมันก็ได้ เดี๋ยวไปครับไม่ได้ ต่อยนะ